สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกท่านนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายแม่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้ก็ตรงกับคลิปที่นะครับ 67/68 นะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดหาควายไปเลี้ยงครับมื้อนี้มีมาฝากอยู่หลายรายการนะครับ
จ้าหกตัวหกรายการเลยจ้ามื้อนี้
นะครับพี่น้องมีมาให้เลือกชมนะครับราคาเกษตรกรเหมือนเดิมนะครับ
จ้า
เอาที่ตั้งคอกเขาเลยครับ
อยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
0910069498จ้า
นะครับเบอร์นี้ add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคือเก่านะครับผม
ได้จ้า
นะครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาชมนะครับรายการที่1ตัวนี้นะครับขอรายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญจ้าอายุ1 ปี 8 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่139บวกลบจ้า
นะครับตัวนี้ สาวน้อยฟันน้ำนมอยู่นะครับผม
จ้าฟันน้ำนมจ้า
เบิ้งครับพี่น้องหนาบึกเลยครับตัวนี้
หนาตึ๊บเลยจ้าตัวนี้
นะครับเป็นทายาทของพอเก้า
เก้าเจริญจ้า
นะครับเก้าเจริญ นะครับเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้จุดเด่นคืออัตลักษณ์นะครับ
จ้า
เนื้อหนังลำโตที่สมบูรณ์มากนะครับ
หนาจ้าตัวนี้
เบิ้งเลยครับพี่น้อง ที่สำคัญนะครับเชื่องมากครับพี่น้อง
จ้า
นะครับเบิ้งครับตัวนี้สวยงามมากนะครับเพราะหูจักพันธุกรรมสายแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เป็นสายพระดุดรจ้า
นะครับ
หนาลึกจ้า
เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับมาทั้งแม่ชัดเจนนะครับผม
แม่นจ้า
นะครับความงามนี่ได้มาทั้งพอเต็มๆนะครับ
จ้าหน้าสวยจ้าแม่นี่
สวยมากครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับป่านหมูเลยครับพี่น้องหมูมีเขาเลยครับตัวนี้
แม่นจ้า
นะครับสุดยอดครับพันธุกรรมมาดีนะครับเอาราคาให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงเลยครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่49,000 บาทจ้ะ
เนี่ยครับผม49,000 บาท
แม่นจ้ะ
เป็นราคาเปิดที่เก่านะครับ
เป็นราคาเปิดคือเก่าจ้า
นะครับหน่อยไลน์ก็ต่อรองกันได้คือเก่าครับ
จ้า
เอาหน้าตาเพิ่นมาเบิ้งนะครับบัดนี้
จ้าหน้าตาแม่นี้สวยสวยจ้ะหนาคอหนาจ้ะ
นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งอัตลักษณ์ข้างหน้าชัดๆเลยครับพี่น้อง
จ้ะบึงเอารถจ้ะ
เบิ้งครับผมหน้าตาชัดเจนมากเลยครับพี่น้อง นะครับสวยงามครับพี่น้องเบิ้งครับหน้าเขาเปิดกว้างนะครับ
จ้ะ กระดิ่งจนสุดเลยจ้ะ
นะครับตันจื้อเลยครับคอพี่น้องคอหนามากครับ
<laughs> จ้ะ
เบิ้งครับให้เบิ้งอ่องคอชัดเจน
จ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องสุดยอดเอิงมะพร้าวแข้งขาเล็บเท้าครับเบิ้งความสวยงาม นะครับท้ายนี่น่าจะ140บวกนะครับ
แมนจ้าถ่ายกับประมาณ142เลยจ้ะ
เบิ้งครับเอาท้ายมาเบิ้งนะครับบัดนี้
จ้ะถ่ายหางเขางามจ้ะแม่นี่
นะครับท้ายหางนี่ครับพี่น้องเบิ้งหางเพิ่นนะครับเกือบมันถึงพื้นนะครับ
จ้า
กกหางเงาหางผู้ใดมักแบบนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเทียบใส่ฝ่ามือพี่น้องเขาเบิ้ง นะครับนี่ครับพี่น้องใหญ่มากนะครับ
บ่มีหมองบุบเลยจ้ะแม่นี่
<laughs> นะครับแต่เป็นใหญ่ก็ฝ่ามือครับเงาหางเพิ่นเบิ้งเลยครับ
<laughs> จ้า
ขายางเพิ่นนะครับบัดนี้พาเพิ่นยางเลยครับ
จ้า
นะครับ ยางกว้างๆพี่น้องเขาเบิ้งเลยครับบัดนี้ เบิ้งครับผู้ใดหาครับพี่น้องรับรองว่าได้ของดีนะครับของสวยตรงปกแน่นอนครับพี่น้อง
แมนจ้าหนาตึ๊บจ้ะแม่นี่
นะครับ ผู้ใดหาสายเลือดพันธุกรรมของพ่อเก้าเจริญนะครับพี่น้อง
ก้าวเจริญ จ้า
ครับอนาคตนะครับแม่บอกแม่พันธุ์ ตัวนี้นะครับพี่น้องไปไกลแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็อายุน้อยๆครับพี่น้อง
แมนจ้า
ฟันน้ำนมยังแน่นๆชิดๆนะครับพี่น้องเบิ้ง
ฟันน้ำนมอยู่จ้า
ความสวยความงามของเพิ่นตัวนี้อยากให้ได้ไปเลี้ยงครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้ นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของ
ลูกสาวเก้าเจริญอายุ1 ปี 8 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่139บวกลบเปิดราคาไว้ที่49,000 บาทจ้ะ
นะครับผมตำหนิบ่มีนะครับผม
จ้าบ่มีตำหนิไส้จ้ะ
นะครับส่วนเอกสารก็มีเนาะครับ
แมนจ้ะมีครบจ้า
ใบเกิดครับพี่น้องสอบถามทางไลน์หรือว่าโทรสอบถามก็ได้ครับรายละเอียดบ่ชัดเจนนะครับสวยงามครับรายการที่1ไปเบิ่งกันต่อครับ
จ้า จ้า
มาครับพี่น้องตัวนี้เป็นรายการที่2นะครับผม
จ้ารายการที่2จ้า
นะครับสูงยาวมาเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับรายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้าอายุ13 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่136บวกลบจ้า
นะครับผู้ใดหาครับพี่น้องทายาทควายยักษ์ควายงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
แมนจ้ะ
นะครับพ่อก็คือเจ้าไม้นะครับผม
เจ้าไม้จ้ะ
เบิ้งครับผู้ใดหายาวๆสูงๆครับพี่น้อง นะครับเบิ้งเด่นมาแต่ไกลเลยครับตัวนี้
แมนจ้ะ
นะครับสูงแต่น้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ พิเศษก็คือความยาวและกับความสูงครับเบิ้งไงนะครับหน้าตาครับสวยงาม
แมนจ้ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
แมนจ้ะงามจ้ะตัวนี้
เขาเพิ่นนี่กลมๆเลยครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับ อนาคตยักษ์ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้
สูงยาวจ้ะแม่นี่
สวยงามครับผู้ใดหาครับแบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่เป็นไดครับ
เปิดราคาไว้ที่37,000 บาทจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้อง 37,000 บาท
แมนจ้ะ
นะครับราคานี่เปิดถืออยู่นะครับผม
แมนจ้ะราคานี่ก็ต่อได้คือกันเด้อจ้า
นะครับ เบิ้งครับพี่น้องสวยงามมากนะครับ
เขากลมๆอยู่จ้ะ
หน้าตาหน้าเขาครับเบิ้งไกลๆครับพี่น้อง เขาเปิดกว้างเลยครับตัวนี้อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องทุ่งน่องขาวนะครับเบิ้งแข้งขากีบเล็บกีบเท้าเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
นะครับโดยรวมแล้วก็คือสวยแบบว่ามีตำหนิแล้วครับ
แมนจ้ะ
เอาท้ายมาเบิ้งนะครับบัดนี้
หางก็งามจ้ะแม่นี่
เบิ้งท้ายเบิ้งหางครับได้ความยาวนะครับพี่น้องบันท้ายกกหางเงาหางใหญ่ครับตัวนี้ นะครับพาเป็นยางเลยครับบัดนี้
จ้ะกินหญ้าเก่งทุกโตด้วยจ้า
นะครับเอาไปเลี้ยงบำรุงเพิ่นครับพี่น้องตัวนี้ ท้ายพยาธิกับบำรุงให้เรียบร้อยนะครับผม
แมนจ้า
ยังแต่เนื้อแต่หนังครับเอาไปเติมให้เพิ่นจักหน่อยครับพี่น้อง
แมนจ้าเอาไปเติมเอาจ้า
นะครับอ้วนมากำไรเห็นแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้
อ้วนมาก็มีกำไรได้จ้าตัวนี้
นะครับ140บวกขาวเดียวครับพี่น้องคันเพิ่นอ้วนนะครับตามพันธุกรรมนะครับพี่น้องควายใหญ่
แมนจ้า
นะครับสายเลือดเพิ่นสิทรงของเพิ่นเองครับพี่น้อง อยากได้แบบนี้ไปเลี้ยงครับอยากให้พี่น้องเฮานะครับได้ควายงามๆพันธุกรรมดีสายเลือดที่ชัดเจน
แมนจ้า
นะครับขอรายละเอียดเพิ่นอีกรอบนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้าอายุ13 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่136บวกลบเปิดราคาไว้ที่37,000 บาทจ้ะ
นะครับผมหน่อยหลายโทรมาคุยกันเนาะครับผม
แมนจ้าหน่อยหลายก็โทรมาคุยกันได้จ้าอยู่ไกลอยู่ไกลจ้ะ
นะครับมีหม่อง ขายแห่งคือเก้าครับแบ่งปันให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงสุดโตนะครับ
แมนจ้า
ไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เป็นรายการที่3นะครับ
แมนจ้า
รายละเอียดเป็นมาเลยครับบัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านจ้าอายุ1 ปี 2 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่136บวกลบจ้า
เนี่ยครับพี่น้องทายาทของเบิ้มพันล้าน
จ้า
นะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาตื้อหน่อยเลยครับตัวนี้
แมนจ้ามาหนาตึบจ้า
นะฮามากครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวที่นะครับสมบูรณ์นะครับเส้นหลังตรงเปี้ยเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับหน้าตาอัตลักษณ์ก็สุดยอดเลยครับ
แมนจ้าหัวกระบาลหมกไงเลยจ้าตัวนี้
นะครับหัวเพิ่นใหญ่นะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ดี นะครับเบิ้งช่วงหน้าครับพี่น้องเอิกมะพร้าวย่อนๆเลยครับตัวนี้ นะครับความสวยความงามครับพี่น้องนะครับท้ายหาง นะครับ
ท้ายหางหนาตึ๊บจ้ะ
หนาครับพี่น้องเต็มสมองแล้วครับตัวนี้
แมนจ้ะ
นะครับเอาไล่ข่างเพิ่นมาเบิ้งอีกนะครับ
จ้ะ
ให้พี่น้องเขาเบิ้งรอบๆครับผม ผู้ใดหาสายเลือดพันธุกรรมของพ่อเบิ้มครับพี่น้อง
แมนจ้ะ
นะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ที่ตำนานการใจลูกอีกตัวหนึ่งครับผม สวยๆแบบนี้นะครับสายเลือดที่ชัดเจนนะครับราคาให้พี่น้องเท่าไหร่เป็นไงครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 45,000 บาทจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้อง 45,000 บาท
แมนจ้า
เป็นราคาเปิดที่เก้าครับ
เป็นราคาเปิดคือเก่าจ้า
นะครับหน่อยหลายโทรมาครับพี่น้อง นะครับแบ่งให้ไปเลี้ยงคือเก้าครับ นะครับอ่องคอเพิ่นนี่นะครับเบิ้งครับพี่น้องชัดเจนมาก
หนาลึกจ้ะตัวนี้
นะครับ เนื้อหนังรวมๆเลยครับพี่น้องนะครับ ใหญ่ไปได้หลายครับพี่น้องนะครับผมตามพันธุกรรมและสายเลือดเพิ่นนะครับ งามแบบนี้นะครับตามนี้บ่มีนะครับ
จ้าบ่มีตำหนิจ้า
นะครับความสวยความงามครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผมนะครับพี่น้องผู้ใดหานะครับอยากได้นะครับควายงามๆนะครับพันธุกรรมดีที่สำคัญกับราคาไปต่อได้สุดโตครับผม
จ้า
แบ่งพี่น้องเขานะครับ สวยงามครับตัวนี้รายการที่3นะครับเป็นลูกของ
แมนจ้ะ ลูกสาวเบิ้มพันล้านอายุ1 ปี 2 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่135บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 45,000 บาทจ้ะ
นะครับผมราคาเปิดต่อรองเอาครับพี่น้อง
จ้า
นะครับมีงบมีทุนเท่าใดนะครับจัดให้ได้สู่ราคานะครับ
แมนจ้ามักเพชรคู่ก็จัดให้พิเศษคือเก่าจ้า
นะครับว่าแต่โทรมาคุยกันครับพี่น้อง
แมนจ้า
นะครับพี่น้องก็ถามเอาเลยครับรายการที่1รายการที่2รายการที่3นะครับ
แมนจ้ามักเพชรกับตัวใดก็จัดมาได้จ้า
จัด นะครับจัดให้ได้สุดโตครับพี่น้อง
จ้า
สวยงามครับตำนี้บ่มีครับ
จ้าบ่มีตำหนิใส่จ้า
สวยครับพี่น้อง ไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เป็นรายการที่4นะครับ
จ้ารายการที่4จ้า
นะครับขาวจุนพูนเลยครับพี่น้อง
งามจ้าแม่นี่
ผู้ใดหานะครับมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ
จ้า ตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรลำโขงจ้าอายุ8 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่118บวกลบจ้า
นะครับสาวงามสาวน้อยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับความแยกนมแม่ออกมาไม่ไหมครับผม
แมนจ้า
แต่ว่าครับพี่น้องเบิ้งพันธุกรรมนะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังสมบูรณ์มากเลยครับตัวนี้
ได้ยาวจ้าแม่นี่
คอเป็นพับเป็นพับเลยครับคอเพิ่นนี่นะครับที่สำคัญครับผิวดีสีดอกเหล้าสวยเนาะครับ
จ้าผิวงามจ้า
เบิ้งครับพี่น้องอ่องคอ
เชื่องพร้อมนะจ้า
นะครับ หูมากครับพี่น้องนะครับอันนี้ขนาดไว้จับสนเขาไม่ไหมนะครับ
จ้า
เบิ้งครับพี่น้องอ่องคอคออ่องนะครับสองอ่องนะครับชัดเจนนะครับสวยงามครับตัวนี้แบ่งพี่น้องเขาไปหลายเป็นไดครับบัดนี้
เปิดไว้ที่ 24,000 บาทจ้า
เนี่ยครับผม 24,000 บาทเท่านั้น
แมนจ้า
นะครับหน่อยไลค์ก็ให้พี่น้องโทรมาคุยเอาเด้อครับ
จ้าหน่อยหลายก็โทรมาคุยเอาเลยจ้า
นะครับเอาหน้าตาเพิ่นมาเบิ้งนะครับบัดนี้
ตาสวยจ้าผิวก็สวยจ้าแม่นี่
นะครับหน้าแป๊วหวานดีครับพี่น้องตัวนี้เบิ้ง นะครับสาวน้อยที่สวยสวยมาแต่น้อยนะครับ
จ้า แมนจ้า
สวยงามตามพันธุกรรมเพิ่นเลยครับพี่น้องเบิ้งครับ เขาความออกวัฒนาคามือบันไดครับพี่น้องเบิ้งเขาเพิ่น
จ้า
นะครับอัตลักษณ์นี่มาเด่นแต่น้อยครับพี่น้องชัดเจนนะครับหัวสวยครับเบ้าตางามครับพี่น้อง
จ้า
เบิ้งนะครับอ่องคอนี่ชัดเจนมากนะครับ
สูงยาวจ้าแม่นี่
แข้งขากีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับสวยงามครับว่ามีตำหนิไส้นะครับ
จ้าบ่มีตำหนิไสจ้า
นะครับเอาทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นมาเบิ้งนะครับ
จ้า มาลูกมา เชื่องจ้าแม่นี่
นะครับเบิ้งท้ายครับพี่น้อง ท้ายเงาหางนี่ใหญ่ครับพี่น้องเป็นควายน้อยอยู่แต่ว่านะครับกกหางเพิ่นใหญ่เนาะครับ
จ้า
แข้งขาที่หลายแต่น้อยครับพี่น้องนะครับยางกว้างๆเลยครับบัดนี้
ไปลูกป่ะ
สวยงามตามพันธุกรรมและสายเลือดเนาะครับ
สวยงามจ้าสีผิวก็งามจ้าแม่นี่
นะครับข้อมูลบ่ชัดหม่องใดครับพี่น้องยังโทรสอบถามนะครับ
แม่นจ้าโทรสอบถามทักไลน์มาได้จ้า
นะครับบางที่เฮาถ่ายหลายตัวอาจสิแจ้งบ่ครบเนาะครับ
แม่นจ้า
นะครับมันก็สับสนนะครับพี่น้องยังโทรนะครับรายการเท่านั้นเท่านี้ครับพี่น้อง
แม่นจ้า
อยากสอบถามส่วนตัวก็โทรมาเลยครับผมรายละเอียด นะครับเบื้องลึกนะครับพี่น้องสวยงามครับตัวนี้นะครับรายละเอียดเป็นอีกรอบนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรลำโขงจ้าอายุ8 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่118บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 24,000 บาทจ้า
นะครับ 24,000 บาทเท่านั้น
แม่นจ้าราคานี่ก็ต่อรองได้ซื้อโตได้จ้า
สวยงามครับพี่น้องไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องตัวนี้เป็นรายการที่หานะครับ
แม่นจ้า
นะครับตัวเมียหรือตัวผู้ครับนี่
ตัวเมียจ้า
โอ้ครับพี่น้องแข้งขาหน้าตาบึกบึน
หน้าตาสวยจ้าแม่นี่
นะครับปานตัวผู้เลยครับนี่
แม่นจ้าเขาเปิดเลยจ้า
เบิ้งครับผู้ใดหานะครับสวยมากนะครับรายละเอียดเพิ่นมาฟังเลยครับบัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้าอายุ10 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่125บวกลบจ้า
เนี่ยครับพี่น้องทายาทของเจ้าไม้นะครับผมอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องรายการที่5นะครับตัวนี้ สิเด่นไปทั้งนะครับหน้าเขาหน้าตานะครับ
แม่นจ้าหน้าเขางามจ้าแม่นี่
เขาเปิดปานตัวผู้เลยครับพี่น้องเบิ้งครับหัวกระบาลยังใหญ่ครับพี่น้อง
จ้า
ที่สำคัญเอิงมะพร้าวแข้งขานี่สุดยอดเลยครับ
แม่นจ้า
ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งข้างๆลำตัวเพิ่น นะครับสวยงามครับพี่น้องตัวนี้ งามครับกินเก่งสุดยอดเลยครับ
แม่นจ้ากินเก่งปานเครื่องตัดหญ้าเลยจ้าแม่นี่
นะครับรับประกันให้ว่าการกินหญ้ากินเฟี้ยงครับพี่น้องว่าแต่หากินบ่ทันนะครับ
แม่นจ้ากินคักเลยจ้าตัวนี้
สวยงามครับวันนี้เรามาฟังราคากันเลยครับ
ราคาเปิดไว้ 29,000 บาทจ้า
เนี่ยครับผม 29,000 บาท
แม่นจ้า
นะครับผมอยู่หลักเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับผม
แม่นจ้า
อยากได้ไปคู่กันก็จัดมาได้คือเก่าครับพี่น้อง
ได้จ้า
นะครับหน่อยหลายโทรมาครับพี่น้องนะครับสวยงามครับพาเป็นยางเบื้องท้ายนะครับอันนี้
จ้าไปลูกป่ะ
นะครับเบื้องช่วงท้ายช่วงหางนะครับ
ท้ายหางก็ดีจ้าแม่นี่
นะครับเบิ้งครับพี่น้อง ท้ายหางสุดยอดเลยครับนะครับหนังหนาซาใหญ่แต่หน่อย
จ้า
ครับ ยางกว้างๆเลยครับบัดนี้
ไปลูกป่ะ กินหญ้าปั้นเครื่องตัดหญ้าด้วยจ้าแม่นี่
นะครับกินหญ้าสุดยอดครับตัวนี้รับประกันให้เลย
แม่นจ้า
ครับ ว่าเพิ่นเป็นตัวที่กินเก่งกว่าหมู่นะครับ
แม่นจ้า
อยู่ในคอกเลยครับพี่น้อง
ตัวกินเก่งกว่าหมู่ด้วยจ้าตัวนี้
เบิ้งครับสวยงามครับ พันธุกรรมสายเลือดมาดีครับพี่น้องนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับราคาก็เบาๆคือเก่าครับผม
แม่นจ้า
นะครับ เบิ้งครับมาฟังรายละเอียดของเพิ่นอีกรอบนึงครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้าอายุ10 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่125บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 29,000 บาทจ้า
นะครับต่อรองกันได้คือเก่านะครับ
ต่อรองได้คือเก่าจ้า
หลายโทรมาแล้วครับพี่น้อง
จ้า
ครับแบ่งให้ไปเลี้ยงสุดโต
แม่นจ้า
ไปฟังนะครับกับรายการสุดท้ายครับต่อไปครับ
จ้า
รายการปิดท้ายนะครับ
แมนจ้า
คู่นี้ครับพี่น้อง เอามาฟังรายละเอียดกันเลยครับ
จ้าแบบแพ็คคู่จ้าวันนี้ตัวแรกเป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้าตัวที่สองเป็นลูกสาวช้างอุดรจ้าอายุ6 เดือนทั้งคู่ความสูงอยู่ที่117จ้า
นะครับประมาณอายุกับความสูงเฉลี่ยกันนะครับผม
แมนจ้า
นะครับตัวเมียทั้งคู่เลยครับพี่น้อง
ตัวเมียทั้งคู่จ้า
นะครับลูกสาวเจ้าไม้นะครับตัวนี้
แมนจ้าตัวแรกจ้า
นะครับสิได้ไปทางโค้งสร้างกระดูกใหญ่มากครับ
แมนจ้า
นะครับส่วนลูกช้างอุดรสิได้แข้งขายาว
ยาวสูงจ้า
สูงมาแต่น้อยครับพี่น้อง
จ้า
เบิ้งครับตัวนี้พอเลี้ยงครับผู้ใดหาไปเลี้ยงยกคู่แบบนี้นะครับเอาราคาเลยครับวันนี้
ราคาเปิดไว้ 35,000 บาทจ้ะ
เนี่ยครับผมเป็นราคาเปิดแล้วครับ
เป็นราคาเปิดก็เก้าจ้า
พี่น้องก็ตีเส้กันเบิ้งครับก็ตกละตัวละบ่กี่บาทนะครับ
จ้าตัวละหมื่นกว่าบาทได้จ้า
นะครับพี่น้องอันนี้บ่ท่านรวมต่อนะครับ
แมนจ้า
คันต่อนี่ถือก็นี่ครับพี่น้อง
จ้า
โทรมาโลดครับผมมีหม่องแบ่งให้ไปเลี้ยงคือเก่าครับ
จ้า
นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา
หน้าตาสวยจ้า
นะครับหน้าสวยมากครับพี่น้องนะครับหน้าเพิ่นนี่สิทางคือกันนะครับ
แมนจ้า
นะครับหน้าตาหน้าเขา
ปานแฝดได้จ้า
นะครับเบิ้งครับพี่น้องแข้งขานะครับสุดยอดตามพันธุกรรมนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับเพราะได้อายุเพิ่นสิใหญ่อัตโนมัติเพิ่นเลยครับ
แมนจ้า
เพราะว่าเพิ่นสิได้พันธุกรรมมาดีแต่น้อยแล้ว
จ้า
นะครับพาเพิ่นย่างเลยครับบัดนี้
จ้าไปลูกป่ะ
นะครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหาง
เพิ่นติดกันได้จ้ะมาน้ำกันได้จ้ะตัวนี้สองตัวนี่
สวยงามครับเบิ้งถ่ายหางนะครับช่วงลำโตนะครับโค้งสร้างที่ชัดเจนมากครับ
แมนจ้ะ
เอาไปเลี้ยงนะครับรออายุนะครับเลี้ยงให้เพิ่นสมบูรณ์มานะครับใหญ่มานี่มีแต่กำไรคือเก่าครับ
แมนจ้ะใหญ่มามีแต่กำไรเลยจ้า
เพราะว่ามันก็ตกตัวละบ่แพงครับพี่น้อง
จ้า
ถ้าได้ยกคู่ไปในราคาถูกมากครับพี่น้องนะครับหาไปเลี้ยงอยู่บ่ผิดหวังในพันธุกรรมและสายเลือดดีๆแบบนี้
จ้า
นะครับเป็นลูกสาวเจ้าใหม่กับลูกสาว
ช้างอุดรจ้า
นะครับผมอายุประมาณ
6 เดือนจ้า
6 เดือนครับผม
ส่วนสูงอยู่ที่117จ้า
สวยงามครับราคาเปิดไว้นะครับ
ราคาเปิดไว้ 35,000 บาทจ้า
นะครับมักเท่าใดครับมีเงินเท่าใดโทรมาต่อครับพี่น้อง
แมนจ้ามักตัวใดมักเพชรคู่ตัวนี้ก็ได้จ้าจัดมาเลยจ้า
หน่อยหลายขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮาคือเก่าครับผม
จ้า
นะครับราคาแบ่งปันมีสุดโตครับพี่น้องว่าจะโทรมานะครับซื้อง่ายขายง่ายครับพี่น้องสวยงามครับตำนี้บ่มีนะครับ
จ้าว่ามีตำหนิไซจ้า
เบิดแล้วนะครับมื้อนี้
หมดแล้วจ้า <laughs> 6 ตัว 6 รายการจ้าวันนี้
นะครับพี่น้องเบิ่งแบบจุใจไปเลยครับมื้อนี้
จ้าเชื่องพร้อมเลยจ้า
นะครับผู้ใดอยากได้ควายงามๆนะครับหูๆนะครับเฮาคัดมาแล้วครับพี่น้องทั้งพันธุกรรมและนิสัยเพิ่นนะครับผมรับรองว่าได้ไปเลี้ยงนี่นะครับสุดยอดในพันธุกรรมนะครับและราคาที่ไปต่อได้เหมือนเดิมครับ
แม่นจ้ะ แมนจ้า
ฝากไว้มื้อนี้ครับคอกควายแม่อ้วนนะครับช่องเกษตรปันสุขนะครับผม
จ้า
ครับ FC ทุกท่านเหมือนเดิมครับมื้อนี้
แมนจ้าขอบคุณ FC เหมือนเดิมจ้า
นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า